พี่น้องครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมณีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากิริยาท่าทางนักแสดงอันใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรมือ10 นิ้วศิลปินบนเวทีทุกชีวิตขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวตุงจังหันพี่น้องบุรีรัมย์ในสำหรับคำขึ้นมณีครับเอาพี่น้องเป็นหมอลำทั้งหลายครับมือ10
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีพี่เกสรค่ะสวัสดีพี่เกด
นิ้วลูกหลาน
วันนี้เรื่องมอขาตั้งกล้องมาเลยค่ะพี่น้อง
ขอยกมือวันท่าไหวแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพอกันไหม
คันเกิดว่าติดมาไล่อาจจะว่างโทรศัพท์ไปต้องขออภัยสักครู่นะคะ
งานดีๆขอฝากไปทั่วในดอกซอยงาน แนวกี่ให้ขอลำตาลเกิดผ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเดืองพี่น้องได้เป็นเรื่องของปีสีหน้าจากมอกลวยที่จะผักมีผู้ซี่ไก่จากหลาบแจวพี่น้องเบิ่งหมอลำฟังหมอลำระเบียบว่าเธอสีแนว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกบ้านเลยนะคะ สวัสดีแม่ปุ๊กค่ะสวัสดีแม่จอยค่ะ แล้วถ้าหนูติดมาลัยหนูขออนุญาตวางโทรศัพท์ไว้นะคะ
มูหลานซิเตยสมทางเด้อพี่น้อง
ขออภัยในความเก็บโทรศัพท์ไว้ในกางเกง เพราะว่าหนูลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ ไม่มีภาพเพราะหนูติดมาลัยอยู่ค่ะ ขออภัยหลายๆค่ะวันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ขออภัยหลายๆค่ะที่เพิ่งเข้ามาขออภัยด้วยนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วเสร็จแล้วติดเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้มีคนไลค์ไหมเอ่ย คนเข้ามาน้อยจัง ไม่หนาวค่ะ พี่นาราไม่สบายค่ะ พากันไปกินนี่อย่างบูพากันเจ็บท้องกันหมดเลย พักดูอาการก่อนนะคะ เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะสวัสดี300ท่านนะคะ สวัสดีผู้ชมที่ชมย้อนหลังด้วยนะคะสวัสดีแม่สุค่ะ สวัสดีป้าค่ะ บางๆนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีแม่เจสวัสดีแม่นุชค่ะ สวัสดีแม่อุทัยศรีค่ะ วันนี้เจอกันที่ รัตนบุรีนะคะ สวัสดีไอ้ไม่ขึ้นเต้ยลาเหรอ แชร์ให้แล้วค่ะพระคุณค่ะ เจอกันวันที่10ค่ะวันที่10วันที่10เราเล่นที่ไหน สารคามหรือเปล่า ไม่เห็นนะอามขึ้นเต้ยลา2 วันแล้ว แชร์ให้แล้วค่ะพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
พระเอกนนท์ชัยพันธ์ของจังซี่และพี่น้องครับพี่น้องครับ ลบฮักเมียครับ ขอบคุณในเรื่องจากหัวยายแอนเด้อ
วันนี้กล้องอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะหนูลืมมาขาตั้งกล้องมา
มาตอนมาเจ้า บัว ความคิดปานใจ
สวัสดี 480 ท่านนะคะ ดันๆให้ถึง 500 นะคะ งานมาลัยนะคะ งานมาลัยสามารถผูกมาได้นะคะ วันเกิดวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่าถ้ามาลัยเยอะรบกวนแจ้งล่วงหน้า1-2 วันนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แกล้งน้อง เมื่อวานนี้น้อง เอาโทรศัพท์ไปเล่น มีการหันใส่เจ้าของ
ซื่อๆนั้นก็ บอกกล้าเสียงยามปีนต้นงิ้ว ถ้าหากว่าใจหัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการตายให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา คนแย่งลูกเต้า
โอ้
ไว้เจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่นางอายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกแล้ว
สวัสดีแม่ชื่นชมค่ะ
ยินดีเอา
ติดตามแล้ว FC เจ้าก่อนเจ้ามา Happy Birthday เจ้าก่อนเจ้ามาด้วยนะคะ ย้อนหลังย้อนหลัง
คุณว่าถามก่อนว่าน้องนางเอกเต้าบออันนี้เจ๊ค่ะ
ฝากมาลัยบ้านสายลุงด้วยนะคะ อยากทำมาลัยให้ศิลปิน มาลัยเล็กมาลัยใหญ่เรารับทำหมดนะคะ น้องเอสดูแลให้นะคะจน ติดให้เต้ยลานะคะ แล้วก็มีบ้านลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่บ้านสายลุงนะคะ ถูกรางวัลขึ้นเงินให้ทันทีนะคะ ซื้อแล้วนอนรอที่บ้านสวยๆ
หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันได้ให้คิดเห็นคน
เมื่อวานที่โคราช
อยู่นอกสายตา คนแย่งลูกเต้า
ลอตเตอรี่บ้านสายลุงนะคะ
ไว้ เจ้า
3 ใบ 400 บาท 5 ใบ
น้องเป็นนางอายกาที่เอา
690 บาทนะคะ ส่วนเลขดังที่ราคา 790 บาท
เรื่องอดีตไอ้บอกแล้วยินดีหาเอา
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เจ้า ผัว
เพราะว่าหนูจะไม่ปักหมุดเลขบัญชีขณะไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า
น้องต้าวหยอง
ถ้ามีอะไรมาขายหรือว่ามีอะไร มาจำหน่ายก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้ที่ดอกแสดงมาถึงไปแล้วก็ลงก็ร้อยฝนก็ตกก็ห้อยก็ถึงเวลาของข้าเขาฝน คนที่อยู่มันไปถึงมันบอลจากไปรถโอ้โอ้ละนอ ละนอ ที่โตที่กงที่โตที่กงที่โตที่กง เขาเห็นเขาที่กงหัวยังตุ้มโฮมมาเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมาย่างอยู่บ้านกันนะโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายจากนั้นมาอบกอดความรักที่เรายังคนใจเราอยากเต็มมาอบกอดความรักหัวใจหา เดินมาจากอีสาน
สวัสดีผู้ชมที่ชมย้อนหลังด้วยนะคะ บ้านแสนลุงมีมาลัยทุกวันนะคะ ดูแลมาลัยให้ศิลปินทุกวันนะคะ มีมาลัยปินโตบวกมาด้วยนะคะ มีทุกวันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่ วางใจให้น้องแอนดูแลนะคะ ส่วนงานปูสารนะคะ พี่น้องงานปูสาร ยืมน้องแอดมาได้นะคะ แต่ว่าน้องแอดจะให้ น้องแดนเซอร์ปูให้นะคะ แล้วก็ค่าขนมก็คือให้น้อง100%เลยนะคะ และแค่รับงานมาเฉยๆนะคะ ว่าถือว่าช่วยน้องหาค่าขนมนะคะ เรามีกำลังหาแล้วก็เราก็ต้องแบ่งปันนะคะ
ขอบคุณทุกความแรงใจพี่น้องจากทุกสถานพี่น้องบุรีรัมย์ พี่น้องแฟนหมอลำจากทุกหม่องทุกบอนเดอร์นะครับมื้อนี้เพียงแต่เดินทางเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ครับ หน้าที่โมเมนต์
แต่หนูก็ไม่ได้มีกำลังมากหรอกแต่หนูก็อยากแบ่งปัน ช่วยๆกันค่ะช่วยๆกัน เมื่อหนึ่งคนที่เขาซอยเขาอาจจะซอยเฮาก็ได้นะคะ
เป็นความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อน ลา ก่อน
สวัสดีพี่บุษบาค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้เล่นที่รัตนบุรีสุรินทร์ค่ะ หนูจะบอกพี่น้องว่าการที่เรายืนอยู่ติดรั้วแดงน่ะ เราเรียกพี่ๆมาเอาน้ำใจนี่พี่ๆมองไม่เห็นนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไฟส่องตา ดู The God The God อยู่ไหนล่ะ โนลินบังนิดนึงค่ะ สวัสดีแม่อรไทยวันนี้เข้ามาช้าใช่ไหมคะแม่ <coughs> อาการบ่ดีเป็นข้อแห้งๆแต่ว่าไม่เจ็บคอไม่มีไข้แต่ว่าระคายคอนะคะ สวัสดีแม่บุ๋มค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะแผนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณค่ะ พี่ๆที่ไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา รู้สึกว่า เมื่อยก็ปกติ มันควบคุมไม่ได้นะคะ สวัสดีแม่สายชน กินฮอดกินฮอดค่ะ แม่ดูแอดไลน์ทุกวันขอบพระคุณนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจแล้วนะคะแต่ว่า ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะทำ บ้านมาลัยนะคะแล้วก็บ้านลอตเตอรี่นะคะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ อากาศพอดี
ครับสำหรับวันนี้ ผมได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบว่า เอาไว้พ่อ ไอ้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำ คณะกรรมการผู้จัดงาน
วันนี้พี่น้องฟังลำดีดีพี่น้อง
ทุกฝ่ายทุกแม่ทุกหน่วย
ฟังลำดีแล้วก็เต้นม่วน บ่มีตีกันแล้วค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณค่ะวันนี้เรา200 กิโลอยู่นะคะไกลอยู่ ไกลอยู่เด้อ ซูมน้องแกงมาก ไม่สบายหายไวนะคะขอบพระคุณค่ะ มันบ่คันได้เป็นแบบว่า เต็มร้อยปานใดมันแบบระคายคอซื่อๆ
วันที่4 พฤษภาเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเดินทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เชิญค่ะ ยังไม่หายค่ะพี่แพทลำแทน2 วันแล้วค่ะ พี่น้องฟังลำดีดีค่ะ หน้าเวทีแบบดูหมอลำจนว่า ตี 5:30จะมาเตยล่ากันยังแบบนั่งอยู่กันแบบหลาย <laughs> อย่างนี้เต้านะคะ ยืมเป็นมูน้องจะเข้าค่ะซ้ำน้องยางเข้าไปทางใน ไปแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ทางนั้นเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้เลย ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ <coughs> ขอบคุณมาลัยบ้านสายลุงด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้น้องแอดนะคะ หนูก็หาค่าขนมเพิ่มนะคะ จากงานหลัก จะว่าหนาวไหมก็ไม่หนาวมากนะคะ ไม่หนาวมากแต่ว่ามันใส่เสื้อแขนยาวซื่อๆ ไม่หนาวไม่หนาวโอ๊ย ใบเฟิร์นเธอนี่ เธอถอดเสื้อแล้วเหรอ เอามื่อนี้นางห้างนี่ติ แล้วล่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ จ้า สบายจะไม่ได้ใส่สุดเพชรแล้วเนาะ ก็ย่ามเขาเดินทางหนึ่งไหม จังเรียบร้อยเร็ว ไปแล้วค่ะพี่น้องหลังเวทีค่อนข้างแบบว่าก็เรียบร้อยสักเท่าไหร่